นักร้องลำดับต่อไปเป็นผีเบ้าน้องกูเช่าสิบเซปีเวทีครูเชาว์โชว์อยู่รวมมาตั้งแต่เริ่มทำการแสดงเลยครับมีเวลาค่อนข้างจำกัดหนึ่งหนึ่งเพลงรองเลยครับพร้อมที่มานตลกพี่น่ารักรอยยิ้มวันวันปรบมือดังๆตอนรับรพินไพรวัลย์ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอบคุณมากครับฟังเพลงไม่ล่าสุดคนอื่นแค่รู้จักคนที่รักคือเธอ เชื่อ เชื่อ รักเธอไม่มีวันพัก ไม่เคยหยุดรักยังรักแต่เธอ จะกี่ปีก็ไม่เคยลืมเธอ รักเดียวเสมอ รักเธอตลอดไป เหนือใต้ไปมา ตลอด ไม่เคยจอด ใจแห่งหนใด ทำแต่งานไม่เคยมอง กระซิบสาวใด ใจไม่เคยเผลอ เชื่อพี่ตะน้องเอ้ย เชื่อตาเชื่อตาเชื่อตา คนอื่นแค่คนรู้จัก แต่คนที่รักก็คือตัวเธอ รูปถ่ายติดตัวตลอดกลางคืนนอนกอดแถมยังละเมอ สาวใด จะสวยเลิศเลอ ใจไม่เคยเผลอเผลอตัวไปรักใคร ภูมิใจที่ได้เธอเคียงข้างมาเติมช่องว่าง ชีวิตให้สดใส ขอเธอจงอย่าหวั่นไหว สี่ห้องหัวใจที่มีให้แต่เธอ เชื่อพี่แต่น้องเอ้ย เชื่อตา เชื่อตาเชื่อตา ฝากไปด้วยครับคนนี้แกรู้จักคนที่รักคือเธอครับ คนอื่นแค่คนรู้จัก แต่คนที่รักก็คือตัวเธอ รูปถ่ายติดตัวตลอด กลางคืนนอนกอด แถมยังละเมอ สาวใด จะสวยเลิศเลอใจไม่เคยเพลอเพลอตัวไปรักใคร ภูมิใจที่ได้เธอเคียงข้างมาเติมช่องว่างชีวิตให้สดใส ขอเธอจงอย่าหวั่นไหว สี่ห้องหัวใจที่มีให้แต่เธอ เชื่อพี่ตะน้องเอ้ย เชื่อตาเชื่อตาเชื่อตา ขอบคุณมามาครับ ขอบคุณเสียงตบมือที่มาไหมครับมากันทุกปีเป็นน้องเออสิบสามสิบเอ็ดปีเลยนะครับนะวันนี้ วันนี้เป็นวันเกิดกูชอด้วยเป็นนะครับน้องรพินอยากจะเซอร์ไพรส์ด้วยกัน ให้ทีมงานขึ้นมาโอ้ให้เป็นสิริมงคลสำหรับครูเชาโชว์ครับตบมือสำหรับตลกห้าพี่น่ารักไข่จองไข่เตงไข่ดำไข่ดูดไข่อุ้งพี่น้องเออเฮ้เฮ้ เจ้าเฮ้เฮ้ ออดแอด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  เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร เฮ้ยนี่มันตัวอะไร บางคนมองแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้มันโผล่มาจากไหนอะแต่ก็ไม่รู้มันใครเอาไปขุดมันขึ้นมา บางคนเขาก็เรียกว่าเปรตวะ พี่น้องครับ ก่อนอื่นน้องรพินต้องคอกตัวก่อนพี่น้องเออ
ปั่นเรือครับ
ตลกขนาดนี้ห้าเล่ยากนะครับ
อะไรอยากเรือ
นอกจากคนที่มีเวรมีกรรมจริงถึงได้เล่ครับเออ
มีบุญ
มีบุญเหรอ
มีบุญ
ลินดีนะเดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์ข้อที่อาจารย์ข้อที่ข้อที่ครับอาจารย์ข้อที่ครับข้อที่ อาจารย์ข้อที่อาจารย์นะครับพี่น้องครับอันนี้ลูกศิษย์ของสวตลอดทางพี่น้องเออนะครับนะ
ครับผม
เวลาตัดยางไม่ต้องใช้มีดตัดเร็วครับ
เอาใจเลยอ่ะ
ใช้ลิ้นเป็ดเนี่ยเลี่ยครับเออ
เฮ้ย
เลี่ยยางเลยนะครับนะ พันหรือ รองรองเท้าเหยียบคามี่มา
อะ
รองเท้าของอาจารย์ช้างเหยียบคามี่มา
เหยียบเลย
เหยียบอะไรอ่ะ
คามี่
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
ขี่ม้าอะไรเลย
เฮ้ย
มันนี่ข้ามาแก่ๆมาลูกมาถามจริงคนที่ไหนมึงคนที่ไหน
อะ
คนที่ไหนลูก
คนทุกที
เอา
ก็ที่ให้ผมอยู่นี่เป็นคนอยู่อยู่เป็นพี่เออ
พอมึงเลย ถ้ามาคนจังหวัดไหน
อ๋อจัง
คนตรัง
อ่ะ
คนตรังอยู่แถวไหนลูก
กางนี่แบบควาย
อ๋ออยู่ข้างสถานีรถไฟ
อ่ะ
อ๋อที่แม่มึงเจอสิ
อ่ะ
ค่ายไก่ทอด
อ่ะ
ฮันแม่มึงเออ
อ่ะ
ฮันเราไม่ว่าเบิกอารีเก่า
ใกล้กันดีปั๊บ
ใกล้กันดีปั๊บ
อ๋อค่ายไก่ปั๊บอยู่ตังอยู่ตังกี่ปี
อ่ะ จ้ามป
สามีปี
อ่ะ
เอ๊ะก็อยู่สี่ปีใส่กูเมนมึง
กูยายแล้ว
มึงย้ายไปไหนวะ
ยายมาอยู่งาคน
น่ะก็อยู่แถวไหน
อยู่แก้วกลางนี่แบบควาย
เหรออยู่ก่อนกี่ปีลูก
อ่ะ จ้ามป
สามีปีเอ๊ะก็อยู่สี่ปีใส่กูเมนมึง
เดี๋ยวยายเลย
มึงย้ายไปไหน <laughs> ย้ายไป <laughs> มึงย้ายย้ายไปไหนฮะ
ยายมาอยู่ปากงาง
ปากนั่ง
อ่ะ
อยู่บ้านใครฮะ
อยู่บ้านแม่แก้ว
อยู่บ้านยาแต้ว
อ่ะ
อยู่บ้านยาแต้วทำอะไร
อ่ะ
อยู่ทำอะไรบ้านยาแต้วอะ
แหลกกำก้างไอ้แก
เละต้นทางให้ยาแต้ว
อ่ะ
แกทำอะไรยาแต้วอะ
เล่นป่าจอง
ไอ้
เก่ง
เลยนี่อยู่ปากนั่งอยู่บ้านอยู่ทางไหนปากนั่ง
อ่ะ อยู่แก้วกลางนี่แบบควายไง
แม่มึงเออ รถไฟไม่มีปากนั่งไอ้เมือง
บ้า
กำลังจ้าง
กำลังทาง
อ๋อ
อ่ะ
อยู่ปากนั่งกี่ปี
อยู่จ้ามป
เฮ้ยก็อียู่ที่ปีใส่กูไม่มึง
กูยายเลย
มึงย้ายไปไหนวะ
ตายเลยเดี๋ยว
มึงย้ายไปไหน
เดี๋ยว
ไอ้ มันจำนะใจ
มึงย้ายย้ายไปไหน
ยายไปเข้าคุกที่คุกของ
ติดคุก
อ่ะ
ติดคุกข้ออะไรเบิร์
ได้กี่จำไหม อ่ะ
ข้ออะไรติดคุกอ่ะ
ผมขึ้นใคร
อ่ะ
ได้กี่จำไหม
เออ หุ่นนาก็ขึ้นไกลจริงไปนะมึง มึงติดคุกกันลูก
อ่ะ
ติดคุกกี่วัน
อ่ะนี่ก็ยังกูคิดคุกมึงยังจำ
ตามเบอร์ตามให้พี่น้องครับตามให้ครับ
ตามไหม
ฮะตามตามพื้นที่ครับฮะเห็นไหมเขาให้ตามเขาให้ตาม
ตามยาย
เออ
ติดคุกจ้ามวัน
สามวัน
อ่ะ
เฮ้ยกูติดสี่วันใส่กูเมนมึง
ยายเนี่ย
มึงย้ายไปไหน
ยายไปตาย แต่กี้มันจำไหม
เหยียดผม แล้วมันตายกี่หนวะ
อะ
มึงตายกี่หนมึงตายกี่วันนะ
แต่แกผมตายอย่างตาม
ตามเพอ
ตามจ้ะ
เออ
ไปตายสามวัน
สามวันเออกูตายที่วันใส่กูเมนมึง
อ่ะ ยายนี่
มึงย้ายไปไหนวะ <laughs> มึงย้ายไปไหนลูก
แต่งงาน
ย้ายไปแต่งงาน
อ่ะ
แต่งงานกับใคร
ปลานี่
ตานี่ไหนอะ
ปลานี่แม่มึงไง
เพลิดตามจะลืมเสียแม่เลยกูใช่โยใช่โยดีใจครับ
ใจ
แม่กูได้พวกพี่
เฮ้ย แม่จะอายุกี่ปี
แปดสิบห้าปีแล้วแม่กู
แปดสิบห้า
เออ
แฮ่กูไม่เอาแม่มึงกับเมียหรอก
ฮะ
กูไม่เอาเมียแม่แม่มึงกับเมียหรอก
ใช่อะ
ก็ได้กำเนิดที่จับ
ขอฮะ
กำเนิดวัตถุโบราณ
แม่วันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอเลย เพลงไม่ต้องร้อง กลองไม่ต้องตี เวทีนี้ขอให้หยุด
อะไรเข้ามาอะไร
มันว่ามันยึดไว้ที่นี่
กูเจ้าเชิญพาตำรวจมาพาคนเมาลงไปที่ที่เวอ
ไม่ได้เมา
มันไหนเมา
ไม่ได้เมา
แล้วมึงเป็นใครอ่ะ
เล่หน้ามั่งไงเล่หน้ามั่งไง
อ๋อรู้แล้วว่าใคร
ใคร
เปรต
เย้ย นี่ไหนนั่งนะ
ไหนไหนนั่ง
ไหนนั่ง
นั่งมือเหมือนนั่งตีน
นั่งตีน นั่งลง
นั่งลุง
นั่งลง
อ๋อนี่นั่งลุงเหรอใครรับมา
ครับ น้องเจ้าน้องเจ้า
น้องเจ้ารับ
น้องเจ้ารับมาแล้ว
แล้วครูเจ้ามาจำไหม
ฮะไอ้เรื่องมัดจำมันไม่ต้องง่วง
ปัดปลือ
ผมมัดจำครูเจ้าไว้เรียบร้อยแล้ว
เลอ
ครับ
เชิญนั่งไรมึง
ฮะ
เชิญนั่งไร
ผมเป็นกูแค่นั่งหนองเดียว
กูแค่นั่งหนองเดียว
ครับ
มึงชื่อนั่งไรเหรอ
นั่งหนองเดา
แม่ม เลอ
นั่งหนองเดาอาตวินดอกนักกลาง
เอา เขามีแต่นั่งปลอมอัศวินดอเด็ก
ไอ้นี่ลูกศิษย์แก
สีนั่งปลอม
ที่นั่งดอม
อัศวิน
ดอกนักกลาง
เออ เล่นใช่ไหม
เล่น
ถ้าเล่นเล่นเลยเวลาน้อยเอา
โอเคได้
เล่นลูกคูลูกคูลูกคู
เออนะ
ลูกคู
ลูกกวน
เออปันปลือ
ไม่รู้ไม่ลงไปเจอไอ้เดียว
ซอย
ไม่ลงไปรุ่นเลยนี่ไม่ลงไปทางหน้าเลย
เลอ
ปฏิว่าลูกกูได้กันไม่ตรง
ซอย
โรมาลูกกัวข้างหน้า
เลอให้ใครเป็นลูกคูอะ
ครับ เอ็นเวลแล้วเอ็นเวลแล้ว
ไอ้คนไหนเวอ
ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ไอ้ตัวที่ว่าโกเกี้ยวนี้
ไอ้นี่ลูกคู
เอ็นเวลแล้วนี่
ไอ้คนนี้ทำอะไรได้
ฮะ
ตีทำอะไรได้คนนี้
เออต้องไปตีตับ
ตีทับ
ตีตับ
ลองเลยดิ
ตีเรือ
เออ
ตีนะจับประตูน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 
โอเคนี่เยอะ
แค่เนี้ย
แล้วได้กี่บาทอะ
ห้าร้อย
โอเคเล่นเลยว่าเล่นนั่งเลยว่าเอาเอาโจ้มาโจ้มาเอาโจ้มาเออน่าโจ้น่าโจ้น่าโจ้ เออเอาเอามึงหาได้กินไอ้เหนือ
อ้าวจอ
ดูเล่นเล่นเล่นในนี้นะท่านนายกวิชัยบุญเกตมาแล้ว
เล่นดี
ถ้าเล่นนี้นายกว่าตบรางวัล
แต่ถ้าเล่นไม่ดีอะ
ลากอบลังไว้ที่ครับ
เย้ย
เอา
พี่น้องครับอยากให้พี่น้องชาวปากพนังปรบมือสักครั้งต้อนรับนายกพิชัยบุญเกียรติพี่น้องครับมาเลยครับ
ครับ น่ารักมากพี่น้องเออนะครับนะ
เสียงจากนายกอบจฝากไป เรียงร้อยถ้อยคำจากใจ ส่งให้พี่น้องทุกคน พี่ชัยบุญเกียรตินายกขวัญใจมวลชน
ใจบุญญาเกียรติ ขวัญใจ ของวันชน
ส่งใจไปทั่วแห่งหน ถึงคนเมืองนครศรี
รองนี้เดี๋ยวมีรางวัล
เออ
น้องใจอยากเป็นทั่วทินทั้งพ้อง
ชะ
พี่ชัยห่วงใยพี่น้อง ทุกห้องหัวใจวันนี้ ทั่วทุกท้องถิ่น อยากให้อยู่ดีกินดี สุขทุกประชาทางมี พี่ชัยจะไปเลยเชียว
เอาลีลาจะจับกูจับกู ลีลาน้อยน้อย เอา เอาสกาวาไรตี้โยฮู จะฮู จะ ฮู ฮะ เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร บางคนเดี๋ยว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  เพลงนี้มีลูกลูกคูมีลูกคูมีรัดข้อรัดข้อ
ขอรัด
เออมีข้อรัดลูกคูฮิฮิฮิอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
อ่า
ฮี
ฮิพอ ห่อนกหูกไม่ใช่ห่อฮีบ
เอาตรง
ห่อนกหูก เออ เอา
ฮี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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮิแต่ข้าเบิ้ลข้าหลามไม่ต้องฮิเต็มเลย ฮิแต่ข้าเบิ้ลพ่อเอาลูก
ฮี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 
โอเคผ่านลูกผ่านผ่าน <laughs> หน้าหยับมาเลย ไอ้เลย
อะไรอ่ะ
มึงอยากเกรง เกรงจนหน้าเกรงจนหน้าหยับหมดแล้วพี่น้องเออ
อยากอยู่ก่อนแล้ว
แล้วมันหยับอยู่ก่อนนะ
ไม่อยากอยู่ก่อนแล้ว
เอาฮิลูกฮิ
อีอี
เสียงมากันเสียงมากัน
เจียงเจียงเจียง เจียงกัน
ฮะ
เสียงมากัน
อีอี
เสียงมากันลูก
เจียง
อีอี
เสียงมา เสียงมากันเสียงมากัน
อะ
เสียงมากัน
อีอี
เจียง
ผ่านผ่านลูกผ่านผ่านผ่าน พี่น้องครับสังเกตคนนี้นี่พี่น้องเออ อันนี้ อันนี้ นายกพิชัยบุญเกียรติเราจะสร้างเลยคนนี้พี่น้องเออ ไม่อยากสร้างให้เป็นศิลปินนะครับนะสร้างนี่สร้างทิ้นครับเอาฮิลูกฮิ
แรงอ่ะ
โชว์ลูกโชว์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  อ๋อลืมจับพิษครับ เอาลูกเอา
แรง
แล่ไว้
อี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 
โอ้โหผ่านลูกผ่าน ผ่านเลย ผ่านเลยเอามือนี้
อีอี
อย่ารั่ว
อี
อย่ากระตุกลุก
อี
ไอ้ยาเลยน้อง เมื่อกี้เมื่อกี้มึงตีผีมึงใครอะ
อ่ะ
ตีผีมึงใครเมื่อกี้
กี้เราจุดไปใจ
เออ
วันมึงตายจับไม่ได้เป็นป่าละกงละ
เอา อันนี้บาโฆษณาเอาไว้เอาไว้เอาเล่ไว้
เล่ไง
เออ
เล่จำ
เออ
จำไม่ขึ้นมองไงไอโอไอช่องมา
เออ มึงว่าผีมึงสมองมา
อ่ะ
เดี๋ยวมึงอ่ะ
อันอยากว่า
เออไกลๆกัน ปันเดียวกันเอาพี่
เล่
เออ
อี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 
โอ้โหผ่านลูกผ่าน ผ่านเลย เอาพี่มึงงี้
อีฮีอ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 ี
โอเคผ่านสกาวาไรตี้โย่
อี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 
นี่มันเพลงอะไร
อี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 
เฮ้ คนถอน เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ
ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนแล้วก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา
บางคนเรียกเก้บางคนเรียกกะ
ไก่ไก่ไก่กะ
แล้วมาตา นายกปิชัยคืนนี้รับถึงบ้านอย่าลืมเอาน้ำมันต์รั่วกันกูจะเว้ย
ครับ
พี่อ้ำมาแล้วเรียก ขอบคุณ
เดี๋ยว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 
ใช่
นายกสวัสดีครับ <laughs> รู้สึกว่าว่นตกไม่ตัวควาย
เออ ขอบคุณท่านนายกนายกเออขอบคุณขอบคุณขอบคุณท่านนายกปิชัยขอบคุณท่านนายกปิชัยบุญญาเกียรติครับ
ขอบคุณท่านนายกปิชัยบุญญาเกียรติครับ
อ่าที่ให้รางวัลมาหนึ่งพัน
เดี๋ยวรางวัลหนึ่งพัน
ให้มาแถวนี้
เต่านี้ก็บุญหลายเพลเด้อ
ทำดีไม่ค่อยขึ้นบางนี่ไปน้องเอ้ยควันไม่ค่อยดีมันคือควันอพี่อ้ำครับ ตังหนึ่งพันนี้
ตังหนึ่งพันนี้
ท่านนายกพิชัยวางให้ไว้ก่อน
ท่านนายกพิชัยไว้ก่อน
เพราะว่าวันเผาแกไม่ได้ปล่อยครับ
โอ้โหไง
โอเคขอบคุณมากครับแค่นี้แหละกันครับโชคดีมีความสุขอยากจะประโยชน์ขอบคุณมากสวัสดีครับพ่อ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
กูเจ้าไปก่อนเฮ้ยเล่นไหนเดี๋ยวเลยเลิกแล้วไปไปไปลงไปก่อนไป ไป
ครับครับ
ไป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  ลงไปก่อนไป
เฮ้เฮ้ไอ้ไข่ดำมึงอย่าละจ้ะ
อย่าไล่วะ
เออ
มานี่มา
ไม่ได้ไม่เคยดำมัน
เฮ้ย
โอ้มัน
ลงไปก่อน
ไอ้ไข่ดำ
เอ้า วิ่งกันไกลไงยักษ์
ไหน
ไงยักษ์ยิงแรกมา
เออ
วิ่งกันไกลมานี่มา มาเร็วมา
อย่า อย่าไปหาเรื่องเลยวะ
อย่า
อ่าเรื่องเลย
ข้างข้างร่วมเลยข้างร่วม
ตั้งเรื่อง
อยากให้พี่น้องชาวปากพนัง ยิ้มวันวันสักหลังปรบมือเป็นระยะรพินประวันตลกพี่นารักครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ครูเชาโช ครูเชาโช ครูเชาโช
ว้าว